สวัสดีครับมาพบกับรายการแคปฉัน อี พี สิบแล้วนะครับผม รายการแคปฉันเป็นรายการที่เอาแคปชั่นทั่วโลกทั่วประเทศทั่วโซเชียลมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มา react กับฉันนะครับผมเอาล่ะใครที่ชอบรายการแบบนี้ฝากกดติดตามช่องฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและใต้คอมเมนต์มีใครมีข้อเสนอแนะติชมหรือว่าอยากให้ทำอะไรเพิ่มคอมเมนต์ใต้คลิปได้และอย่าลืมแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์นะครับแชร์คลิปนี้ออกไปยังช่องแชทที่คุณรักและแชร์คลิปนี้ไปยังโซเชียลที่คุณเล่นนะครับขอบคุณมากจริงครับไปดูดีกว่าครับว่าวันนี้มีแคปชั่นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างไป เอาจริงไม่เคยคิดจะนอกใจแฟนเลยแค่นึกถึงตอนที่เขาร้องไห้หัวใจก็เจ็บไปด้วยแล้วไม่กล้าที่จะทำให้รอยยิ้มและเสียงหัวเราะนั้นหายไปเลยเราอาจจะไม่ได้เป็นแฟนที่ดีขนาดนั้นแต่เรื่องนอกใจสาบานเลยว่ามันจะไม่มีทางเกิดขึ้นเธอจะไม่มีวันเจ็บปวดกับเรื่องนี้แม้แต่นิดเดียวนะครับ สาบานสุดยอด ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าความรักความเข้าใจแล้วก็การเขาเรียกว่าไว้ใจใส่ใจอันนี้สำคัญมากๆครับอันนี้ก็คือหนึ่งในหัวข้อหนึ่งของชีวิตคู่แล้วกันผมว่าชีวิตคู่หลายๆคนอาจจะมีอยากแวะข้างทางอยากมีวอกแวกกันบ้างเข้าใจแต่นึกถึงวันที่เราอยากได้เข้ามาวันแรกกับวันที่เขาจะร้องไห้หนักมากแล้วก็ความสุขของเขาจะหายไปจากจากสิ่งที่เราทำอ่ะแค่ชั่ววูบอ่ะมันไม่คุ้มกันหรอกครับว่ามีอยู่จริงนะครับฉะนั้นดีมากครับ very good เออ ทำงานสนุกชิบหายตอนนี้ชิบหายละเหลือสนุก ทำไมชอบเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นล่ะฮะ มันจะรู้กันไปหมดนะ เออทุกวันนี้ทำงานไปออกรบไอชิบหาย ไม่รู้กูต้องสู้กับอะไรบ้าง สั้นๆครับถ้าชิบหายขนาดนั้นแนะนำลองด่าเพื่อนร่วมงานดูก่อน บางทีงานอาจจะดีแต่เพื่อนร่วมงานอาจจะก็ได้ครับ <laughs> ด้วยความปรารถนาดีจากภรดานะฮะ <laughs> ไปครับพี่เงินเดือนเท่าไหร่กันครับของผม สองหมื่นห้าพัน ยังไม่รวมโกงบริษัท ได้เหรอวะ ไอ้ส่วนแรกได้อยู่ไอ้ส่วนหลังมายังไงวะ เช่นอะไรเอากาแฟกลับเงี้ยเหรอ หรือยังไงยักยอกได้เหรอ ไอ้บ้าบอทำเอาเรื่องจริงมาพูดเล่น เก่งสุดยอดไปเลย แนะหน่อยไอ้ข้างหลังอะอยากรู้ <laughs> สิทธิ์เหมือนไม่เคยรับฟังไม่เคยเปิดใจไม่เคยสนใจเงื่อนไขที่กูเสนอให้ถ้าไม่คิดจะสู้ไปด้วยกันพรุ่งนี้ก็หาน้ำกินเอง ทำไมงั้นล่ะ ทำไมไปโทษงั้นล่ะ <laughs> ทำไมเป็นภาระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ล่ะฮะ บางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอาจจะยกเลิกออเดอร์มึงหรือเปล่า <laughs> ล้อเล่นนะฮะก็นั่นแหละฮะมันอยู่ที่ใจใจเราเคารพใจเราศรัทธาแค่นั้นเอง เออ ก็นั่นแหละครับก็เป็นสิ่งที่ต้องรู้ไว้ว่าเราสู้เขาสู้ นั้นเขาก็หาน้ำกินได้มั้ง <laughs> หยอกหยอกดีครับความสัมพันธ์ของเพื่อนสนิทคือไม่แข่งกันอวดรวยแต่แข่งกันเล่าเรื่องความบัดซบของชีวิตตัวเอง สุดครับ <laughs> ของแท้ เพื่อนแท้ก็ต้องเล่าให้สุด และอยู่กันที่ว่าเออเหมือนกัน เจอหน้าก็ต้องเล่าความบรรลัยของตัวเองก่อนความบัดซบของตัวเองก่อนเสร็จปุ๊บก็จะไปเล่าเรื่องคนอื่น ครับตบท้ายด้วยของหวานไงหวานเจี๊ยบ <laughs> ไปครับพระเจ้าอนุญาตให้แฟนกูมาเกิดหรือยังนานแล้วนะ เออ เดี๋ยวคงต้องหาน้ำกินเองเหมือนตะกี้นะ ไม่พอพวกอะไรหาเองด้วยนะ แม่งเอ้ย เหมือนยังไม่เกิดมันมากลั่นแกล้งกัน ที่ส่งมาเป็นมีแต่นรกส่งมาเหรอ แม่งลูกค้าคือพระเจ้าแล้วพระเจ้าเคยโดนกูด่าหรือยัง เออ ต้องใช้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ละกัน นี่เป็นลูกค้ามันยังโดนน้อยกว่านะเอาเป็นลายองค์นี่คงจะหนักอ่ะ ต้องถามว่าตรงไหนบ้าง ครับ อย่าใช้สิทธิ์มึงให้มากนักนะไม่พูดลอยๆฮะทำไมผู้ชายถึงมองผู้หญิงที่ไปร้านเหล้าคือผู้หญิงไม่ดีด้วยคะ เอาตรงเอามุมไหนอะถ้ามุมไลฟ์โค้ชเหรอเวลาคุณไปร้านเหล้าคุณก็เจอสถานที่ที่ไม่ดีแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีก็ดึงดูดเข้าหาคุณ feel นี้ฮะ หรือเอามุมมองไดโนเสาร์ไหมมุมมองไดโนเสาร์ก็คือสถานที่อโคจรไปแหละไม่พ้นเรื่องท้องเรื่องไส้หรอก เห็นไหมฮะแต่ถ้ามุมมองผมก็คือไปเพื่อไปปลดปล่อยความเศร้าความเหงาความทุกข์แล้วก็กลับบ้านเพราะกูไปกินเหล้า แต่ไม่ใช่กับบางคน บางคนแม่งไปล่าไอสัตว์ก็อีกเรื่องนึง เอาเป็นรายบุคคลดีกว่าฮะอย่าไปเหมารวม เออผู้ชายดีๆบางทีก็ไปร้านเหล้าก็มีบางทีผู้หญิง เข้าไปก็เป็นผู้หญิงดีๆก็ไปเยอะแยะคือเข้าไปเพื่อแสวงหาความสุขพอใจยังครับไม่ได้อยู่ที่สถานที่อยู่ที่บุคคลโปรดแหละแต่ล็อกคนโปรดไว้ในใจละ เรียกว่าอะไรวะ รอโปรโมทนี่เหรอ เหมือนมึงล่อให้เหยื่อให้มาติดกับนี่เหรอ อ๋อช่วงกำลังรอเหยื่อ ระหว่างเหยื่อยังไม่กินนะเบ็ดไปก่อนเงี้ยเหรอ หมายถึงว่ารอตกเบ็ดรอให้เหยื่อมากินปุ๊บแล้วค่อยงับทีเดียวใช่ไหมฮะ โอ้ very good แผนสูงนะเราอ่ะ <laughs> คือไอ้คนโสดแล้วโปรโมทด้วยนะกูก็งงว่ามึงโสดจริงหรือเปล่าพอโสดไปไม่ตอบคืออะไรวะ พอโสดไปแล้วทักไปแม่งไม่ตอบอ่านไม่ตอบคืออีหยัง อ๋อมีคนล็อกไว้ในใจอยู่แล้วบอกกูดิกูไม่ดื้อติดกับใครไม่ได้เลยดูเป็นชู้เขาไปหมดเลยกู บางที friendly กับชู้นี่มันแยกไม่ออกเหมือนกันนะ friendly คือเล่นในทางตลกแต่ชู้มันคือเล่นผู้หวังผลมึงเข้าใจปะวะ เจตนามันต่างกันในเวร เลือกกันดีๆ เออด้วยความปรารถนาดีนะมึงไปละ เราในเวอร์ชันที่ดูแลตัวเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้โหยหาความรักขนาดนั้นจริงๆแต่พอมีคนคอยถามว่าวันนี้เป็นไงเหนื่อยไหมอยากกินอะไรเออมันรู้สึกดีจริงๆนะการมีคนให้แบ่งปันเรื่องราวที่เจอ มีคนคอยยินดีในวันที่สำเร็จโอในวันที่ล้มถึงจะได้เข้าใจว่าการที่เจอความรักที่ดีมันเป็นยังไงเฮ้ยตบมือเลยอ่ะ นี่แหละฮะเขาเรียกว่าความรักไม่ใช่ความใช้กรรม เหมือนกับเป็นคนหนึ่งที่คอยรู้สึกว่าคอย support เราในเติมเต็มในวันที่เรารู้สึกว่าขาดหายอ่ะ อันนี้เขาเรียกความรักที่มันเติมเต็มเว้ยสัตว์ เรียกได้ว่าคู่ชีวิตนะฮะ แต่เราต้องทำเหมือนแบบนี้กับเขาบ้างนะคือไม่ใช่แบบมึงเขาคอยเติมให้มึงแล้วเขาลดตลอดเวลามันต้องคอยเติมซึ่งกันและกันเขาเรียกว่าการชาร์จแบตของความรักครับไปชอบจริงๆเลยความรู้สึกแบบนี้เออเธอชอบฝนแต่ฉันเสลอไปกลางร่มให้ ประเด็นคือเขาไม่ได้ชอบมึง ชอบเปียกนิดๆแฉะๆหน่อย ไม่หรอกเขาไม่ชอบมึง ต่อให้ฝนไม่ตกถ้าเขาชอบมึงเขาก็เดินกับมึง เออเพราะเผลอเขาจะถือร่มให้มึงด้วยบอกตรง <laughs> จบนะเออตอนทำงานมันจะมีโมเมนต์หนึ่งที่อยากจะพูดว่าอ่ะงั้นมึงมาทำเอง เออความในใจ มึงสั่งนั่นสั่งนี่อย่างนู่นอย่างนี่ลูกค้าอยากได้อย่างนั่นอย่างนี่มาทำเอง จะได้รู้ว่าอยากได้ไงหรือมี guideline ก็ได้ วันนี้กูจะมีมือเหมือนพระอิศวรแล้วเนี่ยแม่ง ไป ชีวิตเหมือนหลงทางไม่รู้จะหลงหาอะไรนักหนา เออว่ะแม่งไม่มี จี พี เอส ด้วยดิ มีแม่ปักหมุดให้กูหน่อยกูได้ไปตามทางมึงอะ เหมือนหลงเธอครับ ไม่มีแผนที่หรือ จี พี เอส บอกแล้วครับผมหลงไปเรื่อยๆ เออ แกลองโฟกัสใครแค่คนเดียวคุยกับใครแค่คนเดียวดูแล้วจะรู้ว่าทำไมเราต้องคุยหลายคนฮ่าฮ่าฮ่า อย่าลืมนะฮะคุยกันหลายคนเขาเรียกประชุมสาย ไม่ใช่แบบนั้น เหมือนคุยเพื่อให้รู้ความต่างจะรู้ว่าอันไหนดีและไม่ดีนะครับ เช่นตัวกูไม่ดีกูรู้ พูดได้เหรอ วงเล็บต้องคุยกี่คนถึงจะดีครับ เป็นแปดคนเลยไหมวันละอาทิตย์ อาทิตย์ละวันวันละอาทิตย์อะไรล่ะเออเป็นไงบ้างครับกับ อี พี นี้นะครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องฝากกด subscribe ด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปมีอะไรติชมเสนอแนะคอมเมนต์ได้นะครับอย่างสุภาพชนเดอร์แล้วก็แท็กคนที่คุณรักใต้คลิปได้นะครับแชร์คลิปนี้ไปยังคนที่คุณรักหรือว่าช่องแชทที่คุณรักจะเป็นการช่วยสนับสนุนพวกเรานะครับผมขอบคุณด้วยนะฮะก็อย่าลืมครับไปดูกันนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับถ้ามีนะครับขอบคุณทุกคนมีคลิปย้อนหลังนะครับไปดูกันได้นะครับผมไปเจอกัน ขอให้มีความสุขในวันหยุดแบบนี้นะครับ